เอาปุ๋ยลงไปใส่นานะครับ ใส่นา ฝุ่นหลายนะครับ ก็เลยเอาใส่รถอีแต๊กนะครับ ลงไปใส่นานะครับ ใส่นา เอาปุ๋ยลงไปนาครับผม ผมไปสู่เอาปุ๋ยลงไปนาครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศทางลงไปนานำกันนะครับ ทางลงไปนานำกันกับผมปุริโสนะครับ บ้านเฮาตอนนี้ฝนกะกำลังมีมานะครับ เมฆหมอกบนท้องฟ้านะครับ กะเมื่อคืนนี่ครับมีฝนนะครับ มีฝนตกลงมาแน่หน่อยหนึ่งนะครับ ชาวไร่ชาวนาเฮากะเตรียมนะครับ เตรียมเอาปุ๋ยลงนานะครับ เอาปุ๋ยลงนานะครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทางลงไปนานำกันนะครับ บ้านเฮานะครับ บ้านเฮาผู้ใดอยู่ทางกรุงเทพฯนะครับ กะเบิ่งบรรยากาศไปกับผมปุริโสนะครับ ถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับผม บรรยากาศดีนะครับ หายใจทั่วท้องนะครับ บรรยากาศดี หายใจทั่วท้องนะครับ ทางลงไปนานะครับ ทางลงไปนาบ้านเฮานะครับ นาก็จะอยู่กำพุ้นนะครับ นาก็ได้นะครับ